สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการประกอบเลเซอร์ ติดหนังสติ๊ก เพื่อใช้งานกันนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้คือตัวเลเซอร์นะครับ นี่คือด้านหน้า นี่คือด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย เปิดฝานะครับ เหมือนการใส่ถ่านให้กับไฟฉายครับ อ่า นี่ดูนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้า body ด้านหน้า อันนี้เป็น body ด้านท้ายนะครับ การใส่ถ่าน นี่ถ่านใส่ถ่านอะไรถ่าน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เขาเรียกว่าถ่านกระดุมนะครับถ่านกระดุม ใช้ทั้งหมดสามก้อนด้วยกันนะครับ อ่าขั้วบวกขั้วลบขั้วบวก หงายขึ้นไปนะครับ ใส่เข้าไป หนึ่งก้อน ก้อนที่สอง ก้อนที่สามก้อนที่สามก็จะลอยๆขึ้นมาหน่อยนะฮะนี่ลอยๆอย่างนี้ เห็นไหมครับ ลอยๆขึ้นมาหน่อยอ่าโอเค แล้วก็เอาตัวท้ายเนี่ยครับ ครอบลงไปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็บิดเหมือนใส่ถ่านไฟฉายครับ อ่า บิดแค่นี้พอตึงมือนะครับ แค่นี้ การใช้งานใช้ยังไง เวลาเราจะเปิดใช้งานนะครับ ก็ให้บิด ด้านท้ายนะครับ ให้แน่นขันให้แน่นนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับ ติดแล้วครับ อ่า นี่ติดแล้ว แสดงว่าพร้อมใช้งานนะครับ เวลาเราจะเล็งเนี่ยกลางคืนนี่ไม่มีพลาดครับ เพราะมีตัวนี้ช่วยเล็ง อ่า ต่อไปการปิดปิดยังไงครับ ดู ด้านท้ายเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้เราขันให้แน่นใช่ไหมครับ ปิดเราก็บิดคลายให้หลวม เห็นไหมครับ แค่นี้ดับละ เปิด ปิด นี่พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งาน ใช้งานได้จริงนะครับ เลเซอร์เราสีแดง ปิด อ่า แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ